สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่รักทุกท่านเคยไหมครับตื่นเช้าแล้วรู้สึกอึดอัดท้องถ่ายยากจนเหนื่อยใจ หมออยากบอกว่าหากปล่อยไว้นานอาจนำไปสู่มะเร็งลำไส้ได้นะคะนี่คือฝันร้ายที่คุกคามสุขภาพเราอย่างเงียบๆค่ะครับแต่ไม่ต้องกังวลค่ะครับในฐานะแพทย์ผู้ดูแลผู้สูงอายุหมอพบ ห้า ผักมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงเหมือนคุณป้าออนไทยวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่เคยท้อแท้แต่ตอนนี้กลับมามีรอยยิ้มสดใสอีกครั้งค่ะในวิดีโอนี้หมอจะเผยเคล็ดลับง่ายๆทั้งหมดพร้อมเคล็ดลับพิเศษช่วงท้ายที่อาจช่วยชีวิตท่านได้เลยข้อมูลทั้งหมดอิงจากงานวิจัยที่น่าเชื่อถือค่ะครับก่อนไปต่อถ้าเรื่องนี้ตรงกับท่านคอมเมนต์ใช่ค่ะครับเพื่อให้เรารู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะครับ หัวข้อที่หนึ่งดอกกระหล่ำผักมหัศจรรย์ช่วยชีวิตผู้สูงวัย คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่รักทุกท่านค่ะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงผักชนิดแรกที่หมอเชื่อว่าหลายท่านรู้จักกันดี นั่นก็คือดอกกระหล่ำนั่นเองค่ะครับผักสีขาวที่เราเห็นกันบ่อยๆนี้ไม่ได้ธรรมดาอย่างที่คิดนะคะครับแต่กลับเต็มไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย จนหมออยากเรียกว่าเป็น ขุมทรัพย์จากธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในครัวของเราเลยค่ะ ในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้สูงอายุมานาน หมอขอบอกเลยว่าดอกกระหล่ำอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุจำเป็นมากมายทั้งธาตุเหล็กแคลเซียมสังกะสีรวมถึงวิตามิน A บี หก บี สิบสอง D E และ K ที่สำคัญ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างอินโดสามคาร์บินออน ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันเซลล์ของเราจากความเสียหายต่างๆค่ะทำไมดอกกระหล่ำจึงสำคัญสำหรับวัยเรา เมื่ออายุมากขึ้น ระบบขับถ่ายของเรามักจะทำงานช้าลง ทำให้หลายท่านต้องเผชิญกับปัญหาท้องผูกถ่ายยากหรือรู้สึกอึดอัดแน่นท้องอยู่บ่อยๆ คุณตาคุณยายหลายท่านบอกหมอว่าปวดท้องน้อยอยากถ่ายแต่ก็ถ่ายไม่ออกหรือรู้สึกเพลียไม่มีแรง อาการเหล่านี้คือสัญญาณที่ลำไส้ของเรากำลังบอกว่าต้องการตัวช่วยค่ะ งานวิจัยยืนยันว่าดอกกระหล่ำมีใยอาหารสูงมากใยอาหารเหล่านี้เป็นเหมือนแปรงธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ทำให้อุจจาระอ่อนนุ่มและขับถ่ายได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเบ่งจนเหนื่อยอีกต่อไปค่ะครับแถมสารซัลโฟราเฟน ในดอกกระหล่ำยังช่วยปกป้องและลดการอักเสบในลำไส้ได้อย่างดีเยี่ยมเปรียบเหมือนเกราะป้องกันให้ลำไส้เราแข็งแรงอยู่เสมอ ที่สำคัญสารอินโดลสามค้าบินนอน ยังมีส่วนช่วยในการป้องกันและยับยั้งการเกิดมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วยนะครับหมอจำได้ว่ามีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อ คุณลุงสมชายอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าๆคุณลุงไม่ชอบทานผักเลยจนกระทั่งมีปัญหาท้องผูกหนักมากหมอแนะนำให้คุณลุงลองทานดอกกระหล่ำต้มจิ้มน้ำพริกแค่สองถึงสามครั้งต่อสัปดาห์ไม่น่าเชื่อเลยค่ะครับว่าไม่นานนักคุณลุงก็กลับมาขับถ่ายได้เป็นปกติใบหน้าสดใส มีความสุขกับการทานอาหารมากขึ้นเยอะเลยค่ะครับ คุณลุงบอกหมอว่าไม่น่าเชื่อว่าผักธรรมดาจะมีประโยชน์ขนาดนี้ นี่คือเรื่องจริงที่หมอเห็นกับตาตัวเองมาแล้วนะคะครับ ดังนั้น หมอจึงแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่าน ลองนำดอกกระหล่ำมาต้มหรือนึ่งทานเป็นประจำ อาจจะสัก สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วค่ะ การเตรียมก็ง่ายแสนง่าย นี่แหละค่ะครับ คือการดูแลตัวเองด้วยพลังจากธรรมชาติที่ง่ายที่สุด ถ้าข้อมูลนี้ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจ คอมเมนต์คำว่าว้าวได้เลยค่ะครับ หัวข้อที่ สอง ฟักทองราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ คุณผู้ชมคะครับ ฟักทอง ผักสีเหลืองทองที่เราเห็นกันบ่อยๆในแกงบวชหรือฟักทองผัดไข่ หลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่ผักธรรมดาใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมค่ะครับ ฟักทองนี่แหละค่ะครับได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีดีกว่าที่เราเห็นเหมือนมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ข้างในเลยค่ะครับ หมออยากบอกว่า ฟักทองอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมาย สารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะครับ ที่สำคัญคือมีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตา และสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อายุมากขึ้น ดวงตาของเราก็มักจะเสื่อมลงตามวัย บางทีก็เริ่มมองเห็นไม่ชัดตอนกลางคืน หรือรู้สึกว่ามีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม หรือต้อกระจกสารลูทีนและซีแซนทินในฟักทองนี่แหละค่ะครับ ที่จะเข้ามาเป็นเหมือนเกราะป้องกันธรรมชาติ คอยปกป้องดวงตาของเรา จากแสงสีฟ้าและอนุมูลอิสระที่มาทำร้ายตา ทำให้เราสามารถอ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์ หรือมองสิ่งต่างๆได้อย่างสบายตาไปนานๆค่ะ ไม่เพียงแค่สายตานะคะครับ ฟักทองยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจของเราอีกด้วยค่ะ ครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีความดันโลหิตสูง โพแทสเซียม ในฟักทองจะช่วยปรับสมดุลความดันในร่างกาย ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง และหลอดเลือดแข็งตัวได้ดีเยี่ยมค่ะครับ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ไตของเราก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ในการควบคุมโซเดียมและโพแทสเซียม ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ฟักทองจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยรักษาสมดุลนี้ไว้ เหมือนมีหมอส่วนตัวคอยดูแลหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ แถมยังช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ ดี ดี แอล ออกจากร่างกาย ทำให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่นและแข็งแรงค่ะครับ หมอจำได้ว่ามีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อ คุณยายวันเพ็ญวัย แปดสิบ ปี ท่านเคยมองไม่ค่อยเห็นตอนกลางคืนและตาแห้งบ่อยๆ แถมยังกังวลเรื่องความดันสูง จนทำให้บางครั้งรู้สึกมึนศีรษะ ไม่มีแรงจะไปไหนมาไหนเลยค่ะ แต่หลังจากที่หมอแนะนำให้ท่านลองทานฟักทองนึ่งเป็นประจำ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผ่านไปไม่นานนัก คุณยายวันเพ็ญก็กลับมามองเห็นได้ชัดขึ้น สบายตาขึ้นมาก แถมความดันก็ดีขึ้นด้วยค่ะครับ ท่านดีใจมากเหมือนได้ดวงตาคู่ใหม่ที่ทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งเลยค่ะ นี่คือหลักฐานที่หมอเห็นกับตาตัวเองนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญคือฟักทอง ช่วยเรื่องท้องผูกได้ดีเยี่ยมนะครับงานวิจัยชี้ว่าวิตามินและแร่ธาตุในฟักทอง โดยเฉพาะแมกนีเซียมมีคุณสมบัติช่วยดูดซึมน้ำ และหล่อลื่นลำไส้ทำให้อุจจาระอ่อนนุ่มลดอาการอุจจาระแข็งแห้ง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการท้องผูกเลยค่ะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาระบบขับถ่ายทำงานช้าลง หรือดื่มน้ำไม่เพียงพอฟักทองจะเข้ามาเป็นตัวช่วยสำคัญให้ลำไส้ของเรากลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับดังนั้นหมอจึงอยากแนะนำให้ทุกท่านลองเพิ่มฟักทองในมื้ออาหาร ไม่ว่าจะเป็นการนึ่งต้มทำซุปหรือทำเป็นอาหารว่างทานเล่นก็ได้ค่ะการทานฟักทองเป็นประจำ ก็เหมือนได้ทานยาบำรุงดีๆจากธรรมชาติในทุกๆวันเลยค่ะครับคุณผู้ชมท่านใดที่รักสุขภาพและอยากมีสายตาดีๆไปนานๆคอมเมนต์คำว่าตาใสให้หมอหน่อยนะคะครับ หัวข้อที่สามกุยช่ายสมุนไพรใกล้ตัวไม่ควรมองข้าม คุณผู้ชมครับกุยช่ายผักกลิ่นหอมแรงที่เรามักจะเห็นในเมนูโปรดอย่างกุยช่ายทอดหรือกุ้งอบวุ้นเส้นหลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่เครื่องปรุงรสแซ่บใช่ไหมครับแต่ในแพทย์แผนตะวันออกยกย่องว่ากุยช่ายเป็นสมุนไพรล้ำค่าเลยทีเดียวครับเหมือนเรามีหมอจีนอยู่ในครัวของเราเองเลยนะครับ หมออยากให้ทุกท่านลองเปิดใจกับผักชนิดนี้ดูนะครับกุยช่ายมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งครับเมื่อปรุงสุกแล้วจะมีฤทธิ์อุ่นๆช่วยให้อวัยวะภายในของเราอบอุ่นขับลมขับเลือดที่คั่งค้างและช่วยล้างพิษออกจากร่างกายได้ดีเยี่ยมค่ะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อายุมากขึ้น ระบบการไหลเวียนโลหิตอาจไม่ดีเท่าเดิม การมีฤทธิ์อุ่นจากกุยช่ายจะช่วยให้เลือดลมเดินสะดวกขึ้น ลดอาการมือเท้าชาหรือปวดเมื่อยตามตัวได้นะคะครับ ที่สำคัญคือมีสารอะดีโนซีนซึ่งเป็นอาหารบำรุงเซลล์ประสาททำให้จิตใจของเรามั่นคงลดความเครียดและช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะครับเหมาะมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มักจะนอนไม่หลับหรือคิดมากจนสมองอ่อนล้ากุยช่ายจะช่วยเป็นเพื่อนกล่อมเราให้นอนหลับสบายขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้กุยช่ายยังมีสารกำมะถันธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วยค่ะครับถือเป็นเกราะป้องกันภัยร้ายให้ร่างกายเราเลยนะครับแถมยังมีวิตามินคาในปริมาณสูงซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกป้องกันกระดูกพรุนและข้อเสื่อมได้ดีเยี่ยมเหมือนมีป้อมปราการคอยปกป้องกระดูกของเราเลยนะครับวิตามินเคยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะครับ ซึ่งสำคัญมากสำหรับวัยเราที่กระดูกเริ่มเปราะบางค่ะครับหมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณตาสมศักดิ์ดีค่ะครับท่านมักจะบ่นว่าปวดเมื่อยตามตัวนอนหลับยากและท้องผูกเป็นประจำจนบางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายไม่มีอารมณ์จะไปไหนมาไหนเลยค่ะครับลูกหลานก็เป็นห่วงมากพอหมอได้พูดคุยและแนะนำให้ท่านลองทานกุยช่ายต้มลวกน้ำร้อนหรือใส่ในเมนูอาหารต่างๆดูไม่น่าเชื่อว่าผ่านไปไม่กี่สัปดาห์คุณตาสมศักดิ์ดีกลับมาบอกว่านอนหลับสบายขึ้นมาก อาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็ลดลงแถมยังขับถ่ายได้คล่องขึ้นเยอะเลยค่ะครับ ท่านรู้สึกสบายตัวและอารมณ์ดีขึ้นมากยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะครับนี่คือหลักฐานที่หมอเห็นด้วยตาตัวเองเลยนะคะครับ ในกุยช่ายยังมีใยอาหารสูงมากค่ะครับช่วยเสริมการบีบตัวของลำไส้ทำให้อุจจาระอ่อนนุ่มและขับถ่ายได้สะดวกแถมยังมีสารกำมะถันและฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียดีในลำไส้เราด้วยนะคะครับ การแพทย์แผนโบราณยังใช้กุยช่ายรักษาอาการเจ็บแน่นหน้าอกปวดหลังหรือบาดเจ็บจากการล้มซึ่งแสดงให้เห็นถึงสรรพคุณที่ได้รับการยอมรับมานานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วค่ะครับ คุณผู้ชมค่ะครับการทานกุยช่ายต้มลวกน้ำร้อน หรือใส่ในเมนูผัดต่างๆก็ทำได้ง่ายๆค่ะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนอกจากอร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ การต้มหรือลวกน้ำร้อนจะช่วยรักษาวิตามิน เค และแร่ธาตุสำคัญไว้ได้อย่างครบถ้วนค่ะครับเหมือนเราได้ทานยาดีๆจากธรรมชาติในทุกๆวันหมออยากให้ทุกท่านลองหามาทานกันดูค่ะกุยช่ายนี่แหละค่ะครับสมุนไพรใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้ามถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยคอมเมนต์คำว่าสมุนไพรดีให้หมอหน่อยนะคะครับหัวข้อที่สี่มะเขือม่วงทองคำสำหรับหัวใจและหลอดเลือดคุณผู้ชมครับมะเขือม่วงผักสีสวยสดใสที่เรามักจะนำไปทอดหรืออย่างทานกับน้ำพริก หลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่ผักที่ทำให้เจริญอาหารเท่านั้นใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่านักวิจัยทั่วโลกต่างยกย่องมะเขือม่วงนี่แหละครับให้เป็นอาหารทองคำสำหรับหัวใจและหลอดเลือดของเราเลยทีเดียวเหมือนมีทองอยู่ในจานข้าวของเราทุกวันนะครับในฐานะแพทย์หมออยากบอกว่ามะเขือม่วงเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งมากค่ะครับ ช่วยปกป้องหัวใจของเราให้แข็งแรงควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล ช่วยในระบบย่อยอาหาร และที่สำคัญคือยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะครับโดยเฉพาะในมะเขือม่วงนั้นมีทั้งโพแทสเซียมวิตามินซี และวิตามิน บี หก ซึ่งเป็นสารอาหารที่ทำงานร่วมกันอย่างยอดเยี่ยมช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตลดการอักเสบในหลอดเลือดและลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ แอล ดี แอล ซึ่งเป็นตัวการสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะครับ นอกจากนี้สารแอนโทไซยานินที่ทำให้มะเขือม่วงมีสีม่วงสวยงาม ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอดที่ช่วยปกป้องเซลล์ของเรา จากความเสียหายต่างๆได้ดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่กังวลเรื่องโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรือมีปัญหาท้องผูกอยู่บ่อยๆมะเขือม่วงนี่แหละครับคืออีกหนึ่งทางเลือกจากธรรมชาติที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะครับเพราะมันจะช่วยลดปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดหลอดเลือดแข็งตัวและโรคหลอดเลือดสมองแตกได้ด้วยนะครับและยังเป็นแหล่งใยอาหารที่ดีเยี่ยมทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณอุจจาระกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ทำให้การขับถ่ายง่ายขึ้นสบายท้องขึ้นค่ะครับหมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณป้าสมจิตค่ะครับ ท่านมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงและท้องผูกเรื้อรังมานาน จนบางครั้งก็รู้สึกไม่สดใส อ่อนเพลีย หมอเลย แนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนมาทานมะเขือม่วง โดยใช้วิธีนึ่งหรืออบแทนการทอด เพื่อหลีกเลี่ยงน้ำมัน ปรากฏว่าไม่นานนัก ความดันของคุณป้าก็เริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การขับถ่ายก็คล่องตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณป้าบอกหมอว่าเหมือนหัวใจกลับมาแข็งแรง มีชีวิตชีวาอีกครั้งเลยค่ะหมอ นี่คือสิ่งที่หมอได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในคนไข้ของหมอจริงๆนะคะครับ แต่ถึงแม้จะมีประโยชน์มากมาย คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังในการทานมะเขือม่วงด้วยนะคะครับ ไม่ควรกินมากเกินไป เพราะมะเขือม่วงมีสารโซลานีน ซึ่งอาจก่อให้เกิดพิษต่อระบบประสาทได้ หากได้รับในปริมาณที่สูงเกินไป และเมื่อปรุงอาหารควรหลีกเลี่ยงการใช้อุณหภูมิที่สูงเกินไป เพราะอาจทำให้สารอาหารสำคัญหลายอย่างสูญเสียไปได้ค่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีกระเพาะอาหารอ่อนแอข้ออักเสบหรือโรคไต ควรจำกัดปริมาณการทานนะคะครับ เพราะมะเขือม่วงอาจเพิ่มความเป็นกรดในร่างกายได้ค่ะครับ ดังนั้นการเลือกวิธีปรุงที่เหมาะสมกับสุขภาพของเรา จึงเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะครับ มะเขือม่วงมีทั้งคุณและโทษ ถ้าเรารู้จักเลือกทานอย่างถูกวิธี ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยกับคำแนะนำเรื่องการทานมะเขือม่วงอย่างถูกวิธี คอมเมนต์คำว่าทานถูกวิธีให้หมอหน่อยนะคะครับ หัวข้อที่ ห้า ผักปัง ผักยืนยาว คู่ชีวิตผู้สูงวัย คุณผู้ชมคะครับ มาถึงผักชนิดสุดท้ายในรายการผักมหัศจรรย์ของเราแล้วค่ะครับ นั่นก็คือผักปังนั่นเองค่ะครับ ผักพื้นบ้านที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย หรือบางคนอาจจะเคยมองว่าเป็นแค่ผักป่าขึ้นเองธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะครับว่าผักปังนี่แหละค่ะครับ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผักยืนยาว ด้วยสรรพคุณยอดเยี่ยมต่อสุขภาพที่ได้รับการยอมรับทางวิทยาศาสตร์ เหมือนกับว่าทานแล้วอายุยืนยาวขึ้นจริงๆค่ะ ในฐานะแพทย์หมออยากบอกว่าผักปังนั้นมีสารประกอบมากมายที่ทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่ง ช่วยต้านการอักเสบในร่างกาย ดับร้อน ถอนพิษ และทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ต้านทานโรคต่างๆได้ดีเยี่ยมค่ะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ผักปังยังถือเป็นยาวิเศษสำหรับระบบย่อยอาหารของเราเลยนะครับ เพราะมันช่วยรักษาความผิดปกติของลำไส้ใหญ่ ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และแก้ปัญหาท้องผูกได้ด้วยค่ะครับ สาเหตุหลักก็คือในผักปังมีทั้งฟาโวนอยด์และสารต้านแบคทีเรีย ที่ช่วยสมานแผลอักเสบและป้องกันการติดเชื้อในลำไส้ของเรา ทำให้ลำไส้กลับมาแข็งแรงจากภายในค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่มักมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อมีแผลในกระเพาะอาหารอยู่บ่อยๆ หรือแม้แต่ท่านที่อยากบำรุงสายตาผักปังนี่แหละค่ะครับ คือของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ทานแล้วจะรู้สึกตัวเบาสบายท้อง ไม่อึดอัด เหมือนได้ปลดปล่อยความไม่สบายตัวออกไปจากร่างกาย ทำให้เราสดชื่น มีเรี่ยวแรงไปทำกิจกรรมต่างๆได้ในทุกๆวันค่ะครับ หมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อ คุณยายบุญศรีค่ะครับ คุณยายมักจะท้องผูกบ่อยๆ ท้องอืดจนไม่สบายตัว ทานอะไรก็ไม่ค่อยอร่อย ทำให้คุณยายรู้สึกไม่สดใส และดูอ่อนเพลียตลอดเวลา หมอเลยแนะนำให้คุณยายลองนำผักปังมาทำแกงเลียงทานเป็นประจำ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะครับ ว่าผ่านไปไม่นานนัก คุณยายบุญศรีก็กลับมาหาหมอพร้อมรอยยิ้ม คุณยายบอกว่า หมอคะครับตอนนี้ยายขับถ่ายได้สบายท้องไม่อืดแล้วค่ะ รู้สึกตัวเบาสดชื่นมีเรี่ยวแรงไปทำสวนได้ทุกวันเลยไม่น่าเชื่อว่าผักปังธรรมดาจะช่วยได้มากขนาดนี้นี่คือเรื่องราวที่เป็นหลักฐานยืนยันจากประสบการณ์จริงที่หมอได้เห็นกับตาตัวเองนะคะครับ นอกจากนี้ผักปังยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี และแร่ธาตุต่างๆที่ช่วยบำรุงดวงตาให้สว่างสดใส ลดบวมอักเสบและปรับปรุงผิวพรรณให้ดูดีขึ้นอีกด้วยนะคะครับ แถมในแพทย์แผนโบราณจีนผักปังยังถูกใช้รักษาโรคต่างๆมาตั้งแต่สมัยโบราณเช่นโรคเลือดออกตามไรฟันอาการบวมน้ำหอบหืดช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและล้างพิษตับซึ่งแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ที่หลากหลาย และได้รับการยอมรับมานานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราแล้วค่ะ คุณผู้ชมครับลองนำผักปังมาทำแกงเลียงผักปังลวกจิ้มน้ำพริกหรือใส่ในแกงจืดดูสิคะครับ นอกจากจะอร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะครับทานแล้วจะรู้สึกสดชื่นมีกำลังวังชาเหมือนได้เติมพลังให้ชีวิตเลยค่ะครับสมกับฉายาผักยืนยาว จริงๆค่ะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยคอมเมนต์คำว่าผักยืนยาวให้หมอหน่อยนะคะครับ หก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทริฟาราคุณผู้ชมคะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงพลังมหัศจรรย์ของผักห้าชนิดไปแล้วหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าการทานผักอย่างเดียวอาจยังไม่เพียงพอหรือบางวันก็ทำไม่ได้ครบถ้วนตามที่ตั้งใจไว้ หรืออาจต้องการตัวช่วยที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเพื่อให้ระบบขับถ่ายของเรากลับมาทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะครับ หมอเข้าใจดีค่ะครับจึงอยากจะแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าทริฟาราทริฟาลาค่ะครับ หมออยากบอกว่าซิฟาลาเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดสำหรับลำไส้ของเราเลยนะคะครับผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยเพิ่มใยอาหารทั้งชนิดที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารของเราก็เริ่มทำงานช้าลงการผลิตเมือกในลำไส้ก็ลดน้อยลงการย่อยอาหารก็ไม่สมบูรณ์เท่าเดิม ทำให้ปัญหาท้องผูกเป็นเรื่องที่พบบ่อยขึ้น ใยอาหารที่เพียงพอจากทริฟาราจะเข้ามาช่วยทำให้อุจจาระของเราอ่อนนุ่มไม่แห้งแข็งถ่ายง่ายสบายท้องเหมือนมีน้ำมันหล่อลื่นชั้นดี ที่ช่วยให้ลำไส้ของเราทำงานได้อย่างราบรื่นไม่ต้องออกแรงเบ่งจนเป็นอันตรายอีกต่อไปครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่มักมีปัญหาท้องผูกเรื้อรังจนต้องพึ่งยาถ่ายอยู่บ่อยๆหมอทราบดีค่ะครับว่าการใช้ยาถ่ายติดต่อกันเป็นเวลานานๆนั้นอาจไม่ดีต่อร่างกายในระยะยาวอาจทำให้ลำไส้ของเราขี้เกียจหรือเกิดอาการดื้อยาได้ ทำให้ยิ่งต้องเพิ่มขนาดยาและท้ายที่สุดก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมค่ะ ครับซิฟารานี่แหละค่ะครับจะเข้ามาเป็นทางออกที่ดี ช่วยให้ท่านขับถ่ายได้เป็นปกติ โดยไม่ต้องพึ่งยาถ่ายบ่อยๆค่ะครับ ที่สำคัญ ทริฟารายังช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้เพื่อปรับสมดุลจุลินทรีย์ทำให้ลำไส้ของเราแข็งแรงจากภายใน เหมือนได้ฟื้นฟูระบบขับถ่ายให้กลับมาทำงานได้อย่างเป็นธรรมชาติอีกครั้งค่ะครับ คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะคะครับว่าอาการอึดอัดแน่นท้อง ใบหน้าที่ไม่สดใส หรือแม้กระทั่งอาการปวดหัวที่เกิดจากท้องผูก ก็จะค่อยๆทุเลาลงไปเอง ชีวิตก็จะสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ หมอจำได้ดีค่ะครับว่ามีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อ คุณยายจันโสเพนวัย เจ็ดสิบแปด ปี คุณยายมีปัญหาท้องผูกมาตลอดชีวิต จนท้อแท้กับการขับถ่าย คุณยายลองทานยาถ่ายมาสารพัดชนิดก็ยังไม่ดีขึ้น จนวันหนึ่งคุณยายมาปรึกษาหมอด้วยความหมดหวัง หมอเลยแนะนำให้ท่านลองทานทริฟาราดู ควบคู่ไปกับการทานผักที่หมอแนะนำไปในข้างต้น ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ครับว่าเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณยายจันสับเพนก็กลับมาหาหมอพร้อมใบหน้าที่สดใส คุณยายบอกว่าท่านขับถ่ายได้เองทุกวันอย่างเป็นธรรมชาติ มีเรี่ยวแรงไปวัดทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีความสุข ท่านบอกหมอว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ที่ท้องโล่งสบาย ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเลยค่ะหมอ นี่คือประสบการณ์จริงที่หมอได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในคนไข้ของหมอเองค่ะ และจากประสบการณ์ของหมอที่ดูแลคนไข้มานาน ผู้ที่ใช้ซิฟาราหลายท่านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่ารู้สึกสบายตัวขึ้นมาก ท้องโล่งไม่ต้องอึดอัดอีกต่อไปค่ะครับ ซึ่งนี่เป็นหลักฐานที่หมอเห็นกับตาตัวเองมาตลอดค่ะครับ หากคุณผู้ชมกำลังเผชิญกับอาการท้องผูก ทริฟาราสามารถช่วยสนับสนุนการขับถ่ายให้เป็นปกติได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพนะคะครับ หมอขอแนะนำให้ทุกท่านติดต่อสายด่วน หรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทริฟาราได้เลยค่ะครับ เพื่อสนับสนุนการดูแลสุขภาพลำไส้ของท่านอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ เรายินดีให้คำแนะนำด้วยความเข้าใจและห่วงใย เพื่อช่วยท่านเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการรักษาท้องผูก รวมถึงแก้ไขอาการย่อยอาหารผิดปกติ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านค่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้ท้องโล่งสบาย คอมเมนต์คำว่าท้องโล่งให้หมอหน่อยนะคะครับ